เอาครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับ ในวันนี้เราอยู่กันที่ EP ที่ เจ็ด หรือเปล่า อ่ะ ไม่รู้ EP เท่าไหร่ก็ตามนั้นแหละ เดี๋ยวก็ดูหน้าคลิปเอานะครับทุกคนก็ในวันนี้นะครับ เราจะมาทำการทำตัว max อีกหนึ่งตัวนะครับทุกคนนั่นก็คือเป็นทุกคนก็จะคงเห็นอยู่หน้าปกคลิปแล้วก็อยู่เห็นอยู่หน้านี้แล้วนะครับ ทุกคนนั่นก็คือ เจสสิก้าเอเจนต์แดงนะครับทุกคน วันนี้เราจะทำเป็นร่าง สองร้อยสี่สิบ พี ร้อยด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ตอนนี้ผมเตรียมทรัพยากรอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาทำการปั้นมันเลยเป็นร่างอ่า hyper max ด้วยนะทุกคน ไปครับ ตอนนี้ขาดอีกประมาณหกตัวนะ เราต้องก็ยัดไปเลยนะครับนี่ ห้าตัวแล้วนะครับ ยัดไปครับ โอเค แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมทำไว้อยู่นั่นก็คือ เออเดี๋ยว filter filter แป๊บหนึ่งนะครับ เป็นธาตุไฟนะครับ พลัง โอเค อีกหนึ่งตัวตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะยัดเป็น เป็นกบแล้วกัน ให้มันเป็น แล้วก็ตัวนี้ โอเค ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมฟาร์มมานะ อ่ะ นี่นะครับ เป็น สองร้อยสี่สิบ max เดี๋ยวเราเพิ่มเป็นร่าง hyper กันเลยนะครับทุกคน ก็ผมได้เตรียมของเตรียมทรัพยากรอะไรมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนเป็น hyper กันครับ จัดการเลยเรียบร้อย นี่นะครับ ก็เป็น hyper max อีกหนึ่งตัวของ ไอ ดี ผมนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวเราไปดูหน้า เอาดูหน้าข้างนอกกัน นี่นะครับทุกคนก็เป็น hyper max ตัวที่สองของ ไอ ดี นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมไปฟาร์มด่านไหนถึงได้เอเจนต์แดง แล้วก็เอามาทำเป็น พี ร้อย สองร้อยสี่สิบ max นะครับ นั่นก็คือด่าน สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ นี่ผมฟาร์มด้วยทีม พี ร้อย นะครับ แล้วก็จะได้มันจะมีสิทธิ์ได้เอเจนต์แดงได้ลูกแก้วนะครับ ก็ผมผัดผัดฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีด่าน สี่ร้อยยี่สิบ มีด่าน เอ่อ สี่ร้อยแปด นะครับ สองด่านนี้ที่ผมฟาร์มอยู่นะ เดี๋ยวผมก็แบบฟาร์มไปเรื่อยๆนะ จะทำให้มันเป็นแบบ เก้าดาว max ด้วยนะครับทุกคน ก็ผมปั้นได้ระดับไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ทรัพยากรคงยังไม่พอนะครับ ไอ ดี นี้เพิ่งเล่นมา สิบ สิบเก้า วันนะ อ่าเดี๋ยวมาดูสิบเก้าวันใช่หรือไม่อ่ะ สิบเก้าวันนะครับทุกคนก็ ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะก็แบบเป็น พี ร้อย สองร้อยสี่สิบ max ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้มันจะ เกียร์ของผมก็ประมาณนี้นะครับพอร่าง hyper มันจะเป็นสร้างร่างโคลนเพิ่มมาด้วยนะครับจะทำให้ทีมเราปล่อยได้เยอะขึ้นนะ เอาโอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตทีมแล้วก็เดี๋ยวไปตี พี วี พี กันด้วยนะครับแต่ก่อนจะไปตี พี วี พี นะ ตอนนี้นะครับอีเวนต์อันนี้นะครับผมเก็บมาแล้วประมาณหนึ่งหกหกร้อยผักกาดนะก็คือผมจะแลกสิ่งที่ผมจะแลกก็คือนี่เป็น ruby ก่อนเลยนะครับทุกคนสำคัญนะก็แลกไปเลยนะครับ นี่นะครับเป็น เพิ่มมาอีกสองร้อยตอนนี้ผมมีอยู่ สามพันหก เอ้ย สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะเกือบ สามพันหกร้อย นะอีกแค่สิบ ruby นะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ไปตี พี วี พี กันนะครับก็จะได้ถึง สามพันหกร้อย หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูจบ พี วี พี ไหนไหนมีคนมาตี โอ้โหดูครับมีคนมาตีนะก็เดี๋ยวขอจัดทีมป้องกันใหม่สักแป๊บหนึ่ง ทีมป้องกันผมยังเป็นอันนี้อยู่เลยนะครับนี่เราจัดไปนะครับเป็น เอเจนต์แดงไฮฮาร่าง hyper นะครับแล้วก็เอ่อเจสสิก้าเอเจนต์ขี่ตรงนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ ทีมป้องกันก็จะประมาณนี้แล้วก็เหมือนทีม พี พี นะความจริงอะทีม พี พี ก็ประมาณนี้แหละ เคนี่ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป พี พี กัน ให้ดูหน่อยกันว่าเอเจนต์แดงเพิ่มมาเนี่ยเป็นร่างสองร้อยสี่สิบ max จะโหดขึ้นขนาดไหนนะ โอ้โหแต่เจอทีมแบบตึงๆทั้งนั้นนะทุกคน อันนี้มี max หนึ่งตัวเป็น เดนจิ max นะ ผมคิดว่าเดนจิ max มันน่าจะสู้ยากนิดนึงนะเพราะว่า มันโดดข้ามนะ power ผมอาจจะตีมันไม่โดน อ่ะไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองปล่อยกันนี่ครับ ยังไม่ติดร่างโคนนะ เอเจนต์แดงมันก็น่าจะมี skill buff อมตะหรือเปล่านิดนึงนะประมาณแบบไม่กี่วิอะแต่ก็ ช่วยทำให้ทีมเรายื้อได้ประมาณหนึ่งนะครับ นี่แล้วมันก็ถึกขึ้นเยอะเลยนะ นี่นะโอ้โหเรียบร้อย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นทองสองให้ได้นะ โอ้อันนี้ตีเลยนะครับ ก็มันขึ้นร่าง hyper มาผมไม่รู้เรื่องมันเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะหลังจากตี พี พี เสร็จอะเดี๋ยวไปดูว่า มันเพิ่มขึ้นมาขนาดไหนนะ นี่นะครับดีนะ power ผมแล้วก็ให้เอเจนต์แดงแทงนะครับแล้ว power ก็ตีไปนะ โอเคนี่ตีดีไปเลยครับ โอเคจัดการไปครับนี่ครับเรียบร้อย ชิลๆนะครับสำหรับ ทีมนี้เรามาดูกันอีกสัก อือหือ ตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะเดนจิ อ่ะผมลองเลยครับทีมนี้ ถึงจะมีโดดข้ามก็เถอะ แต่ผมคิดว่า power ของผมน่าจะโหดกว่านะ แล้วก็จะตีมันตาย สำหรับเดนจิ ถึงจะแพ้ทางก็เถอะ มันโดดไปละ เรียบร้อย โดดมา ติดทุบตายโอเค ถ้าทุบตายอย่างนี้สบายนะ เราชนะแน่ ถ้าไม่มีแบบผิดพลาดทางเทคนิคอะไรนะ เราชนะจะชนะได้อย่างสบายหรือเปล่า โอเค โอเซอย่างนี้สบายครับ ไม่ต้องพัดนะ เพราะว่า ไม่ต้องพัดน่าจะชนะได้นะครับ เราไม่ต้องใช้ skill เลย ไม่ต้องใช้ไอทง item อะไรเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะ ก็ปิดลีก พี วี พี ด้วย ผมก็จะไต่ให้ได้มากที่สุดนะ น่าจะ กลมๆคือทองทองสองนะ แต่น่าจะจบทองสามแบบขึ้นทองสองได้แต่จบทองสามนะ โอ้โดนแน่นอน เอาไว้ เอ้ย ไว้ก่อนเลยแล้วตอนนี้ อันนี้โหดเกินไปนะครับ อ่ะ อันนี้พอสู้ได้นะ ตอนนี้ทีมเราก็ยังไม่แข็งมากนะครับ เราก็เก็บรูบงรูบี้ เก็บตั๋วกาชาอะไรไปสักนิดนึง เก็บไปอ่ะ จนถึงแบบโคราโบเดือนหน้านะ ตอนนี้ผมก็เก็บกบได้ประมาณนึงแล้ว เดี๋ยวมา เดี๋ยวอัปเดตกันด้วยนะ ว่าตอนนี้มีกบเท่าไหร่แล้วนะครับ สำหรับ ไอ ดี สายฟรีของเรานะ เล่นมา สิบเก้า วันน่ะ มาดูกันนะว่าผมจะมีอะไรบ้างแบบเพิ่มมามากน้อยแค่ไหนนะ ก็ผมก็เตรียมกบไว้แล้วสำหรับโคโรโบเดือนหน้านะ ตอนนี้ก็ดองกบ ดองตั๋ว ดองทรัพยากรต่างๆนะครับ ทีมนี้เราก็สู้สบายนะ ชิวๆนะครับ ไอ ดี นี้จบแบบทองสองผมก็ดีใจแล้ว ถ้าจบทองสองได้ก็ดีนะ แต่ถ้าจบทอง จบทองสามก็ไม่เป็นไรนะ แต่ขอขึ้นไปอัพเอารูบี้ทองสองสักนิดนึง น่าจะอีก เกมหนึ่งนะ ต้องชนะอีกสักเกมหนึ่ง ลึกลับผมไม่ตีแล้วกัน ไม่ไม่วัดไม่วัดหรอก อันนี้มีชิองอัปเกรดธาตุ ไม่รู้อัปเกรดน่าจะน่าจะอัปเกรดธาตุนะสำหรับเกียร์ใหม่น่าจะทุกคนน่าจะเปลี่ยนเป็นอัปเกรดธาตุกันหมด ทุกคนถ้ายินเสียงหมาเห่าก็ขอโทษนิดนึง แม่งเห่าอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ โอเคนะครับ มาดูกันว่าชนะได้หรือเปล่า ชิอง มาดูกันว่าชิองกับพาวเวอร์อันไหนมันจะโหดกว่ากันอะ แต่เขามีตัวนี้ด้วยนะ reset skill นะครับ เป็นธาตุไม้นะ แต่ไม่เป็นไรมันแพ้ทางธาตุเรานะ เราก็หวดมันไปดิ ทีมผมแบบดูดิ มีแต่ไฟกับน้ำนะ ไฟน้ำไฟน้ำ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไหวหรือเปล่า ความจริงเรามี max สามตัวนะ agent ก็ max นะ แต่มันแบบไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ มันแบบ มันดูไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ ผมก็เลยไม่ปั้นเป็นร่าง hyper นะ เออ อาจจะปั้นเอา ruby นะ เดี๋ยวหาหาแบบตัวปั้นเอา ruby ซะหน่อยแล้วกันนะ เป็นร่าง hyper ให้มันเป็นเอา ruby หน่อย ผมไม่ใช้นะ ผมคิดว่าน่าจะชนะได้สบายไม่ต้องใช้ item อะไรเลย แต่มันจะยื้อนิดนึง การที่เราไม่ใช้ item นะ มันก็จะทำให้ได้แต้มเยอะขึ้นด้วยนะทุกคน ถ้าไม่ใช้ item อ่ะ มันก็เป็นข้อดีนะ เพราะว่าเราเจอทีมอ่อนๆอ่ะ เราคิดว่าเราชนะเราก็ไม่ต้องใช้ item นะ มันจะได้แต้มแต้มเยอะเยอะขึ้นนะ เนี่ยมาดูกัน นี่ทองสองแล้วนะครับ โอเค มาดูกันได้รับกี่ ruby นะครับ เก้าสิบ ruby นะครับ แคปหน้าจอสักนิดนึง โอเค ตอนนี้เรามี สามพันหกร้อย นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ออกมาก่อนแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละ สำหรับ ตี พี พี นะ ก็เดี๋ยวมาดูขอดูเลือดสักนิดนึง เลือดตัวนี้ก็เป็นเกือบสี่ล้านนะ น่าจะใช่นะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกบกันนะครับทุกคน ตอนนี้ กบดำของผมก็มี สิบห้า ตัวแล้วนะครับ แบบเหนาะเนาะมาดูกบ hyper กัน เจ็ด ตัวนะ ก็วันนี้เดือนนี้น่าจะได้อีกเพิ่มมาอีกประมาณ สาม ตัวก็เป็น สิบ นะ ถือว่าได้เยอะนะสำหรับกบ hyper นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตั๋วกาชากัน ตั๋วกาชาก็มี หนึ่งร้อยสิบสาม ใบนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะ ก็ดองไว้แบบเดือนหน้านะครับ อ่ะ ขอนิดนึงนะ ขอหยอด ห้า ใบได้ไหม เผื่อฟุกได้บอสมืดมา ห้า ใบนะ ห้า ใบ ห้า ใบพอนะ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าได้ก็เกิด ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ห้า ใบนะครับ ไปเลย ถือว่าแบบเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม หยอดหยอดไปหน่อย ห้า ใบเรือเป็ดนึกว่าจะแบบเปิดโหมดก๊อตแบบอ๋อบอสมืดมา ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียสนะ ก็สำหรับเดือนโคโลโบเดือนหน้านะครับ แล้วก็แสงมืดต่อไปก็มันน่าจะโหด น่าจะมาปราบบาบอสมืดได้นะมั้ง คิดว่านะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะทุกคนก็เดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับเดี๋ยวผมจะไปทำ agent แดงเพิ่มมาอีกสักหนึ่งตัวนะแต่ยังไม่เป็นแบบ max หรอกเอามาเป็น พี ร้อยเพื่อเอา agent แดงตัวนี้มาเป็น ทีม A นะเพราะว่า เนี่ยเดี๋ยวมาดูทีม พี ร้อยของผม มันจะเป็นแบบนี้นะครับปับ ปับ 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 ปับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำ agent แดงอีกหนึ่งตัวนะครับเอาเพื่อเอามาแทน agent แดงร่าง max นี้แล้วก็ agent แดงร่าง max มาอยู่ทีม A นะ เพื่อแบบทำให้ฟาร์มมันเร็วขึ้นแต่ความจริงก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก หรืออาจจะไม่ทำก็ได้นะเพราะว่าเอาพาวผมเอา power แบบฟาร์มฟาร์มอย่างนี้ไปมันก็ไม่เป็นไรนะ ก็ฟาร์มได้ทุกด่านอะยกเว้นด่านธาตุน้ำนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี ของเราที่เล่นมา สิบเก้า วันนะครับทุกคน อัปเดตกันก่อนนี้มีอยู่ สามพันหกร้อย ruby นะครับก็เวล ยู สามสิบสอง นะครับ ความจริง ruby มันยังไม่หมดนะมันยังมีเหลืออีกเยอะนะที่แบบอยู่ในสะสมที่ผมยังไม่ได้รับผมแบบแอบปั้นตัวไปเยอะเดี๋ยวรับทีเดียวตอนสุ่มเปิดกาชาเกียร์นะ แล้วก็ อ่าตรงนี้ก็หมดไปละ ruby ไม่ได้ไม่ได้แล้วนะ ส่วนบิงโก บิงโกก็เอา ruby ไปละตอนนี้ก็ ชิวๆอ่ะเปิดเปิดไปนะครับเอาขนนก แล้วก็เอาอันนี้กับขนนกอันนี้ด้วยนะนกฟินิกซ์อันนี้ เพื่อเอามาอัพเกียร์ ทำให้ power เราโหดขึ้นไปอีก ขนาดไม่มีโดนแน่นอนก็แบบพลังโจมตีพอสมควรนะทุกคนเป็นสิบล้านหรือเปล่าเนี่ย ใช่ป่ะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านโอเค ประมาณสิบกว่าสิบล้านนะครับไม่มีโดนแน่นอนแบบมีอัปเกรดธาตุอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาอัพ skill ตรงนี้นะเอาขนนกฟีนิกซ์เห็นปะตอนนี้ผมยังไม่มีต้องใช้หนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะ โอเคประมาณนี้นะสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอเจอกัน อี พี หน้าแล้วกันบ๊ายบายครับ เจอกันครับทุกคนฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฝากกันคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเจอเจอกันครับบ๊ายบาย